สวัสดีครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ 9 ธันวาคมนะครับ วันพุธที่ 9 ธันวาคม 2563 นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ทำงานอีกมื้อหนึ่งนะครับ สำหรับกลุ่มที่ใช้แรงงานนะครับ แล้วก็จะหยุดยาวอีก 4 มื้อนะครับ วันศุกร์ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนคนที่บ่ได้หยุดก็บ่ได้หยุดนะครับ เฮ็ดโอก็เฮ็ดโอไปนะครับ โอเวอร์ไทม์นะครับ ก็ได้ค่าแรงหลายขึ้นมากขึ้นนะครับ ส่วนอาชีพขับ Taxi ของผมก็บ่มีวันหยุดนะครับ ยิ่งเป็นวันหยุดก็ขับรถพอได้เงินขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าช่วงเป็นวันธรรมดาก็จะได้แต่ช่วงเวลาเร่งด่วน จั่งพวกออกตั้งแต่ตี 5 ออกแต่เช้าๆ นะครับ ก็สามารถได้คนที่ตื่นแต่เช้าเพื่อรีบไปทำงานนะครับ ก็ได้อยู่ แต่ผมช่วงเช้าผมก็ออกกำลังกายนะครับ วิ่ง นี่เหงื่อยังเต็มอยู่ครับ วิ่งรอบห้องนะครับ วิ่งแล้วก็แกว่งแขวน เย็บหน้าเย็บหลัง หมุนแขนหมุนหยังก็ว่าไปนะครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับ เย็บคือนักมวยนะครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมากระโดดโลดเต้นไป แล้วก็วิ่งรอบห้องไป ยึดพื้นยึดหยังนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับ โอ้ หลาย เบิ่งในผักผมครับ แต่กินบ่หมดดอกครับ หลายอย่าง บ่ว่าแต่เป็นกระชายนะครับ มะระ เพกา ผักลิ้นฟ้านะครับ เพกาที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ ผักกาดแก้วนะครับ แล้วก็ผักกวางตุ้งนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ กวางตุ้งนะครับ มื้อนี้ได้แกงขี้เหล็กเลยครับ นี่ครับ แกงขี้เหล็กครับ กินอาหารสมุนไพรอย่างเดียวครับ กินข้าวหรือยังครับผม สู่ผู้สู่คนครับ กินข้าวในเด้อครับ ยามเช้าๆ สำคัญที่สุดนะครับ มื้อเช้าครับ ใส่น้ำจะนางเฮ็ดเองครับ เฮ็ดมื้อเช้านี่ครับ ซื้อขี้เหล็กมาไว้แต่มื้อวานนะครับ ใส่หนังงัวครับ หนังงัว ถ้าเฮ็ดเองแล้วแซ่บโลดล่ะครับ ถ้าซื้อเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดตามปากเพิ่นล่ะ พ่อค้าแม่ค้านะครับ เฮาเฮ็ดเอง เฮาเฮ็ดตามปากเฮาครับ เฮาแซ่บส่ำใด มักแซ่บส่ำใดก็ปรุงเอานะครับ กินพืชผักหลายๆ สบายท้องดีอยู่ครับ ยามเช้าๆ ครับ เฮาบ่ต้องได้ท้องผูกนะครับ ผักที่ย่อยง่ายๆ นี่คือเอากรรไกรมา หั่นเอาเลย บ่ต้องหาน้ำพริกน้ำจิ้มยากนะครับ กินแบบเพียวๆ กับแกงขี้เหล็กเลย ผัก แกงขี้เหล็กของผมเนี่ย เครื่องปรุงก็มี น้ำยานาง น้ำยานางนะครับ น้ำยานาง แล้วก็ตะไคร้ พริกนะครับ ซอส ไอ้นั่นซีอิ๊วขาว ซอสแล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ที่ลืมบ่ได้สำหรับผมนะครับ ของแซ่บของนัวก็คือใบม่อนนะครับ ใบม่อน ต้มใบม่อนใส่น้ำ มันเป็นน้ำซุปมันจะแซ่บครับ แล้วก็ใส่กระชายสองหัวนะครับ กระชายนี่ครับ ใส่กระชายไปแซ่บแล้วครับ ส่ำนั้นเองนะครับ น้ำปลาบ่ใส่ ชูรสบ่ต้อง แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าอยู่ครับ ลืมไป น้ำปลาร้าของ ขอออกอากาศโฆษณาให้แหน่เด้อครับ บ่ได้ว่าโฆษณาดอก ก็ใส่ของเพิ่นอีหลี ของไอ้พ่อใหญ่ไม้ ไม้ ภิรมย์พรนะครับ แซ่บของเพิ่นอยู่เด้ล่ะนะครับ แซ่บทุกคนครับ ว่าของเจ้าใดก็ซ่าง แต่เผอิญผมซื้อของไอ้พ่อใหญ่ไม้มานะครับ แต่ก็กินของเพิ่นเป็นประจำดอกว่า มันกินแล้วติดดอกว่า กินยาก ผมว่านัวดี ผมว่า บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอก ซื้อกินอีหลี กินแต่ได้เท่าใดเอ้า กินตั้งแต่เพิ่นออกใหม่ๆ กินเท่าซุมื้อ ดูแลสุขภาพดีๆ นะครับผม <coughs> ดูแลสุขภาพดีๆ นะครับผม แต่ละคน ซุมื้อเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บหลาย ออกไปข้างนอก ไปในกลุ่มชุมคนนะครับ คนหลายๆ ก็ใส่ผ้าปิดจมูก โปรเทคตัวเองดีๆ นะครับ คือว่าปิดผ้าปิดจมูกดีๆ อะ ผมบอกตามภาษารัฐกิจเพิ่นนะครับ ภาษาปากีสเพิ่น โปรเทค พุ้นนะ จักว่าแปลว่าหยัง ผมก็บ่รู้ ผมก็บอกตามเพิ่นครับ ปิดตัวเองให้ดีๆ นะครับ ป้องกันตัวเองให้ดีๆ นะครับ ถ้าป้องกันตัวเองบ่ดี เกิดผิดพลาดมาแล้ว โรคโควิดเนี่ย หรือว่าไอ้โคโรนาอีหยังของเพิ่นเนี่ยครับ ถ้าเป็นมาแล้วปอดเสียไปนะครับ มันกินปอดเด้ครับ ปอดสิหายสิแหว่งไปเพิ่นว่าเด้ สาธารณสุขคณะแพทย์เพิ่นประกาศเว้าออกมาให้เฮาสู่เฮาฟังครับ ทุกคนก็ฮู้ดีนะครับ ฉะนั้นปุ๊บเฮาต้องป้องกัน ฮ้ายกว่าปอบครับ ถ้าบ้านเฮาก็ว่าปอบกินแล้ว ถ้าบ่ฮู้หน้าฮู้หลังเนาะครับเนาะ ก็สินั่งทางในหลับตาเป่า เสกน้ำมนต์ลงคาถาให้กันอยู่พุ้นแหล้วนะครับ มันก็บ่มีผลนะครับ ฉะนั้นปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย บ่ได้ลบหลู่ บ่ได้ว่าบ่เชื่อนะครับ ผมลูกอีสานผู้หนึ่ง ไหว้พระไหว้เจ้า ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้แม่นางธรณี คุณบิดามารดา คือกันครับ แต่ว่าอย่างงมงายสำหรับบุคคลที่คิดว่ามันกำลัง ก็สิว่าหยังล่ะ กำลังหลอกลวงอยู่นี่ เซาซะครับ ผมว่ามันบาป ก็บ่ฮู้ดอกว่าเนาะ ก็แล้วแต่บุคคลครับ สมัยซุมื้อบ่ฮู้จักบาปบุญคุณโทษคนส่วนหลายนะครับ แต่หากอยากบอกไว้ว่า บอกว่า เอาความเป็นจริงมาเว้ากัน เอาความเป็นจริงมาเจรจากัน เอาความเป็นจริงมาหันหน้าเข้ากัน เอาความเป็นจริงมาคุยกันซะครับ บ่ว่าแต่องค์กรใดก็ซ่างครับ แต่เอาความเป็นจริงมาคุยกันมาเว้ากันเนี่ย ทุกอย่างจะดีขึ้นครับ ดอกแคครับ มันเราบ่ฮู้แล้วครับ ยกให้เบิ่งว่ามันเป็นดอกแค เพราะส่วนมาก คนซุมื้อนี้จะเห็นแก่ตัวเหลือเกินนะครับ เป็นส่วนหลายเด้ คนดีก็หลาย ลองคิดทำความดีเบิ่งครับ เฮ็ดหยังก็ซ่าง ลองคิดว่ามื้อหนึ่งเฮาสิเฮ็ดความดีอิหยัง ถ้าเฮาได้เฮ็ดความดีล่ะ มื้อนั้นเนี่ยเฮามีความสุข เปรียบเสมือนคือเฮาทำบุญ การทำความดีคือการทำบุญ การทำบุญเนี่ย บุญบ่ได้อยู่วัดนะครับ บุญเนี่ยอยู่กับตัวเฮาเอง บ่แม่นนักปราชญ์ แต่ความเว้าตามความคิดผมเด้อครับเด้อ ไผสิคิดแตกต่างก็มันมีสิทธิ์คิดแตกคิดต่างกันไป แต่สำหรับตัวผมเอง บุญอยู่กับตัวเฮาเอง โตเฮาเฮ็ดให้เกิดบุญก็เกิดบุญ โตเฮาเฮ็ดให้เกิดความสุขก็เกิดความสุข โตเฮาเฮ็ดให้เป็นความทุกข์ก็เป็นความทุกข์ เฮ็ดให้เป็นบุญจั่งใด ช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกัน ให้ความปราณีซึ่งกันและกัน บ่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับ ให้ความรู้สึกดีๆ ซึ่งกันและกัน คือจั่งโลกโซเชียล คือเฮามาเว้ากันอยู่ตอนนี้ครับ มาแลกเปลี่ยนกัน ผมมีความคิดจั่งซี้ก็เว้าออกไป ผมได้รู้เรื่องราวแบบนี้ก็เว้าออกไป พอเว้าออกไปปุ๊บ บุคคลที่คิดต่าง คนใดที่คิดต่างก็คอมเมนต์กันมา เอ้ย อันนี้เจ้าเว้าจั่งซี้มันบ่ถูก ก็ขอโทษขออภัยกันไป บ่ผิดเนาะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยกัน โอ้ ขอโทษครับ ผมเว้าจั่งซี้จั่งซี้อาจสิผิดครับ จั่งซี้ก็เว้ากันไปนะครับ นั่นคือความสุข ความสุขโดยการได้ให้นะครับ ให้ในสิ่งที่ดีๆ ให้โดยที่บ่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ ให้ด้วยความอยากให้ ให้ด้วยความอยากช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ กระชายนี่ใช้ได้ดีอีหลีเด้อครับ สำหรับกลุ่มผู้ชายครับ ใช้ได้อยู่นะครับ บ่แก่กว่าวัยอีหลี กระชายใช้ได้ครับ สำหรับผู้ชายครับ ดีกว่ากระเทียม ในส่วนตัวผมนะครับ บ่แก่กว่าวัย บ่ตายกว่าวัย สดชื่นตลอด ชายสมชายต้องกระชาย สมชื่อกระชายอีหลี คือผมขับรถแท็กซี่นะครับ เจอเรื่องหลากหลายบนท้องถนน คนเฮาใจร้อน เข้าใจนะครับ บางครั้งเขาเร่งรีบกับการงาน เร่งรีบกับเป้าหมาย จุดหมายที่ต้องไปส่งนะครับ จุดหมายที่ต้องเดินทางนะครับ แต่การเร่งรีบนั้นต้องเร่งรีบด้วยสตินะครับ ถ้าเร่งรีบด้วยการบ่มีสติ ด้วยการใช้อารมณ์ ด้วยการใช้ความรุนแรง มันบ่ได้ส่งผลอิหยังเลยครับ มีแต่เสียกับเสียนะครับ ถ้าเกิดเราไปด้วยสติ ที่ผมกำลังจะเว้ามื้อนั้น ผมขับรถแท็กซี่ไปส่งผู้โดยสาร ผู้โดยสารก็ยังอยู่ในรถอยู่สองคนครับ ผมกำลังจะตีไฟเลี้ยวเข้าไปส่งเขาอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งครับ อยู่ในซอยท่ากระเฉดนะครับ กำลังจะตีไฟเลี้ยวเข้าไปส่ง ทางมันทางสองเลนแคบๆ ครับ รถมันสิสวนกันยาก มอไซค์เพิ่นก็เบียดเข้ามาแบบว่ารถมันคันหนึ่งคันรถมันเป็นรถใหญ่ รถมอไซค์ก็แทรกเข้าไปบ่ได้ เพิ่นก็บีบแตรไล่ผม เผอิญผมหยุดรถด้วยเหตุผลที่ข้างหน้ารถผมแบบนี้มันมีคนผู้เฒ่านะครับ คนแก่ครับ เดินข้ามถนนก็บังอยู่หน้ารถผม มอไซค์เพิ่นบ่เห็น เพิ่นนึกว่าผมนี่จอดรถเฮ็ดหยังครับ มันก็บีบแตรไล่ผมยาวเลย บีบแตรบ่บีบซื่อๆ ก็ด่าผม สิงสาราสัตว์ ไอ้นั่นไอ้นี่ ซั่นจั่งซี้ก็ว่าไปนะครับ ผมว่า พี่ พี่มาด่าผมทำไมเนี่ย ย่างลงมาเลย บ่ได้ฟังอีหลังข้างอีลุ่มเลย บ่สนอีหลังข้างอีลุ่มนะครับ สิมาทำลายร่างกายผม มาดึงประตู มึงออกมา ลงมานี่เลย ลงมานี่ ลงมานี่เลย ไอ้เหี้ยแม่งขับรถไอ้พวกแท็กซี่จังซั่นจังซี่ แบบนี้แบบนั้น ไปมาโลงมาเสียงบอกมาเมียละกาจอกุลไปแล้วครับ วันทูข้อดีแท็กทูมูฟอีหยังพู้นแหละนะครับ ไปทั่วไปทีบไปเลย จนผมก็ค่อยๆ ค่อยๆ เว้ากับเพิ่น ลดกระจกลงหน่อยหนึ่งก็เลยว่า พี่ใจเย็นๆ นะ พี่ใจเย็นๆ พี่ใจเย็นๆ เราจะต้องมาทะเลาะกันทำไม ฟังก่อน พี่ฟังก่อน เอาสติ ตั้งสติก่อนพี่ ทะเลาะกันนี่มันไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น พี่ใจเย็นๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วพี่ วันนี้พี่ใจเย็นๆ นะ ใจเย็นๆ นะ จนว่าผมไปลูบกว่าเพิ่นสิลงได้ครับ ขึ้นปันตะไลจัดจัดจัด ขึ้นไปจนกว่าสิหมดมื้อครับ ใจเย็นๆ สรุปก็คือแม่ใหญ่ป้าตัวนั้นย่างกลับมาตัดสินให้ โอ้ ตาย ใจเย็นๆ นะครับ บางครั้งเฮา สิ่งที่เฮาบ่รู้ บ่เห็น บ่ทันเข้าใจนี่ เฮาก็อย่านั่น พยายามใจเย็นๆ ครับ ไอ้คนที่อยู่บนท้องถนนครับ บ่ว่าแต่เรื่องหยังก็ซ่าง การทำงานคือกันครับ เฮาต้องเปิดใจให้กว้างๆ ครับ มาเว้าสู่กันฟังนะครับ แม้กระทั่ง เขาว่าคุณตำรวจหน่อยๆ หนึ่ง แม้กระทั่งคุณตำรวจคือกันครับ เราทำงาน เข้าใจได้ เราเครียดเนาะ รถมันหลาย รถแท็กซี่จอดรับผู้โดยสารอยู่สถานีรถไฟฟ้าตรงนั้นข้างถนนเนี่ยครับ รถมันจอด จอด จอด ส่วนมากคนตรงสถานีรถไฟฟ้า MRT ก็ดี BTS ก็ดี มันเป็นชุมคนครับ คนก็จะลงตรงนั้น คนก็สิโบกรถจอด ส่วนมากเพิ่นจะบ่ค่อยให้จอด ถ้าบ่ให้จอดรับส่งผู้โดยสารตรงนั้น แล้วจะให้ผู้โดยสารไปขึ้นรถ โบกรถแท็กซี่อยู่ไส โบกรถสองแถวไส โบกรถ คือผมกำลังจะบอกว่าหยังครับ พื้นที่เฮามันก็ ผมบ่รู้ครับ เอาให้เพิ่น ผู้เพิ่นมีความคิดดีๆ คิดเนาะ วางนี่เนาะ นั่นแหละความหมายคือ ถ้าเวลาเร่งด่วนนี่ปริมาณรถมันจะเยอะครับ ช่วงเย็น ช่วงเช้าก็ซ่าง ถ้ามีรถแท็กซี่จอดคันหนึ่ง รถเมล์จอดคันหนึ่ง รถแท็กซี่จอดตรงซ้ายสุด รถเมล์ก็ต้องมาจอดข้างกันสิครับ มันเสียไปสองเลนเลยครับ ติด ฉะนั้นตำรวจเขาก็บ่ต้องการอยากให้จอดเวลาเร่งด่วน เขาก็โบกไล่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 ออก โบกไล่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 ออกเลยครับ นี่ครับ มันเป็นปัญหาที่โลกแตกนะครับ ก็เป็นตาปวดหัวนำลาวอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่ครับ จักลาวสิเฮ็ดจั่งใด ลาวก็มีหน้าที่ไล่อย่างเดียว ก็บ่ได้ว่าเครียดว่านั่นลาวดอก แต่ผู้โดยสารก็ยามเวลาเร่งนั่นก็ลอยขึ้นเร็วอยู่ก็ไป ผมเชื่อเลยลาวก็บ่อยากมาจับแต่เฮาดอก <laughs> เฮ็ดตามหน้าที่เฮา แต่บ่เหลือบ่ากว่าแรงอีหลีครับ อากาศยามเช้า เย็นอยู่ครับ อยู่นี่ก็เย็นนะครับ อุณหภูมิน่าจะ 20 กว่าๆ บ่แม่นว่า 20 นะครับ คำว่า 20 กว่าๆ คือ อาจจะ 25 24 จั่งซี้ครับ นะครับ ตามสภาพอากาศนะครับ แต่ต่างจังหวัดนี่จะหลายอยู่ บางพื้นที่ก็สิ 10 กว่าๆ นะครับ หนาว บนยอดดอยก็เห็นมีไอ้น้ำค้าง เป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เด้ล่ะครับ ซื้อมาเพิ่นก็บ่เด็ดเลย เพิ่นเป็นกลางอยู่นะครับ ไอ้นั่น ขี้เหล็ก บางครั้งนะครับ ช่วงปีใหม่เนี่ย บางคนก็อาจจะใช้พักร้อนมาควบ หลังจากวันหยุด หยุดมื้ออื่นมื้อฮือเนี่ย 3-4 มื้อวันรัฐธรรมนูญนี่ครับ อาจจะลายาวเลยก็มีเด้ครับ บางคนนะครับ มีอยู่เด้ ลาพักยาวเลยก็มี ก็ว่าช่วงปีใหม่เขาหยุดกันก็สวนทางเขาขึ้นมานะครับ ใช่ครับ มาพักผ่อนอยู่กรุงเทพฯ อีกบัดนี้ครับ สิ่งใดก็ซ่าง มันขมเลย เฮากินบ่ได้ ทดลองกินมันครับ กินให้มันเกิดความเคยชิน กินแกล้มหยังก็ซ่าง กินไปกินมาเกิดความเคยชิน พอเกิดความเคยชิน เฮากินได้เอง แต่ผู้กินบ่ได้ก็คือว่าได้เนาะ ฝืนได้ เอ็นท้องขึ้นได้ อันนี้เขาว่าวิตามินซีหลายเลยนะครับ เพกานี่ เพกานี่ครับ ลิ้นฟ้า ก็ถูกอยู่เด้อ จักถูกจักแพงบ่ฮู้ ก็ยาวกาจั่งซี้ครับ มัน 15 บาทบ่ แต่กี้ขาย 20 30 ขายแพงเลยนะ ย่างไฟจักหน่อยหนึ่ง บางบ้าน อีสานโดยสากลนะครับ หมากลิ้นฟ้า บางบ้านอีสานเอิ้นหมากซีน บางบ้านหมากเพกา บางบ้านหมากลิ้นไม้ ลิ้นฟ้า ลิ้นไม้ หมากซีน หลายชื่ออยู่ หรือก็คือจั่งมะขามเทศ รู้จักมะขามเทศบ่ครับ ที่เป็นโค้งๆ งอๆ มะขามเทศนะครับ บางบ้านเอิ้นมะขามแป บางบ้านเอิ้นมะขามเวียน ประมาณนี้ครับ นะครับ ภาษาแต่ละภูมิภาคก็แตกต่าง แต่ละหมู่บ้านก็เอิ้นแตกต่างกันไปเนาะ มะขามงอ มะขามเวียน มะขามแปเนาะ หมดนะครับ น้ำนี่นัวขนาด อากาศเปลี่ยนแปลงจืดๆ จางๆ นะครับ เป็นไข้เป็นหยังบ่ได้เด้ เขาไปตรวจโควิดเด้ครับ ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับเด้อ อันนี้ผมกินกระชายนะครับ มันก็เลยอันนี้ น้ำยานางสีเขียวๆ นี่ก็สมุนไพร ขี้เหล็กนี่ก็สมุนไพรเป็นยาเย็นนะครับ เฮ็ดให้นอนหลับดีนะครับ ขี้เหล็กเนี่ยนะครับ ไปศึกษาเบิ่งเด้อ บ่เชื่อผม คนใดที่นอนบ่ค่อยหลับนะครับ กินนี่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ กินหมดแล้ว อิ่มแล้วครับ ก็ขอบคุณขอบหลายๆ ครับ สู่ผู้สู่คนที่รับชมครับ สวัสดีครับ